เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับแล้ววันนี้นะครับก็อยู่ในเกม GTA San Online นะครับเซิร์ฟ Famailie City นะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบคร่าวๆภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นการแนะนำเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันคร่าวๆนะครับถ้าใครชอบเนี่ยยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟ Famailie City กันเยอะๆนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับนี่ก็เป็นการเข้ามาในเซิร์ฟครั้งแรกของผมนะครับนะแล้วก็มีเงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเล่นได้ทั้งบนคอมและในมือถือนะครับสำหรับใครจะโหลดในมือถือนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถคลิกเว็บมันเป็นเว็บของเซิร์ฟเวอร์นะครับคลิกเว็บเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะโผล่ไปในเว็บแล้วก็สามารถโหลดได้นะครับมี เอฟ สี่ มาด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับนี่ก็เป็นแก๊งหมดเลยนะครับผมเห็นไหมอ่ะเอาเป็นว่าเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นระบบแก๊งนะครับเอาง่ายๆนะครับเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟแนวแก๊งนะครับก็คือเป็นแก๊งแบบไล่ยิงไล่ตีกันอะไรประมาณนี้นะครับก็จะไม่ค่อยเน้น อาร์ พี เท่าไหร่แต่ว่านะครับมีงานมีอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองพับ จี พี เอส ให้ดูก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับจะมีอาชีพด้วยนะครับก็ดูได้ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย มีเยอะมากนะครับอาชีพโอ้โหมีเป็นสามสิบกว่างานสี่สิบงานอ่ะนะยังไม่รวมงานผิดกฎหมายเนี่ยเออเดี๋ยวเราเกิดมาครั้งแรกเนี่ยเรามาเก็บอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเก็บอะไร <laughs> มารับของขวัญนะครับอันนี้เป็นของขวัญเด็กใหม่นะฮะนี่จะหยุดมารับกับพี่หนวดคนนี้เลยนะครับกดกระโดดนะครับปุ๊บ ทำไมผมกดกระโดดแล้วมันไม่ได้อะ กด shift เหรออ๋อผมต้องกด shift นะคนดูเออผมตั้งปุ่มผิดนะโอเคก็คือเราจะได้อ่า เวลสองนะครับแล้วก็ coin สองพัน บาทแล้วได้ point มาอีกห้าสิบแล้วก็ได้เงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้เงินก็อ่า สามพัน บาทแล้วนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้ของมาประมาณนี้นะครับซึ่งผมบอกก่อนว่าเอ่อมันสามารถซื้อรถ เอ็น อาร์ จี ได้เลยนะครับก็คือในเซิร์ฟเนี่ยแจกไปเลยครับหนึ่งคัน เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย นะครับก็ทำการกดปุ่ม H นะครับแบบนี้ขึ้นมานะแล้วก็ไปที่ Item Shop นะครับเนี่ยเห็นไหมใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถซื้อรถได้เลยนะครับเนี่ย Item Shop กดเข้าไปนะครับก็กดไปที่ซื้อรถ Donate นะครับเนี่ย กดไปเลยนะครับปุ๊บนี่แล้วก็เห็น เอ็น อาร์ จี ป่ะครับห้าสิบ point เองนะครับผมสำหรับรถคันอื่นเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะต้องเติมเอานะครับเนี่ยเช่น Infernus อะไรต่างๆนะครับเครื่องบินอะไรต่างๆเนาะก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปแต่ว่า เอ็น อาร์ จี ก็คือห้าสิบ point นะครับกดซื้อไปเลยปุ๊บนี่นะครับเราได้ เอ็น อาร์ จี เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราจะเสกยังไงเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เสกรถกระเป๋าเก็บรถมีหรือเปล่า อ๋อนี่ไงคลังรถ donate นะครับ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยครับผมปึ๊บนี่นะครับก็ได้รถมาขับฟรีๆนะครับผมหนึ่งคันนะนี่ก็มีแบบ เอฟ บี ไอ นะทหารอะไรต่างๆนะครับเนี่ยก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับไปในเซิร์ฟเวอร์นะ เนี่ยฮะโอ้โหเดี๋ยว ปรับมุมมองแป๊บหนึ่งนะเนี่ยคนค่อนข้างเยอะนะตอนนี้เล่นอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับนะสำหรับเซิร์ฟ Famailie City นะครับใครอยากเข้ามาเล่นเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็มี ไอ พี อะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมลองติดตามอ่าทางกลุ่มหรือว่าเพจของเซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับผมก็รีวิวได้คร่าวๆประมาณนี้แหละนะโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมว่าผมจะไปทำงานดีกว่านะครับทำงานดีหรือเปล่าน่าจะดีนะคนดูนะ เฮ้ยมีแอดมินแจกกล่องด้วยท่านผู้ชมนะเอ้ยแอดมินใจดีว่ะท่านผู้ชมนะมาปุ๊บแจกกล่องเท่าไหร่เนี่ยสิบสองกล่องนะครับหนึ่งโหลโอเคอ่าเราก็ทำการทับ บี จี นะครับหรือว่า slash บี จี นั่นเองนะสำหรับเปิดกล่องในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทับ บี จี ปุ๊บนะครับโอ้โหได้มาเท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยบาทนะครับเนี่ยแล้วก็เราได้มาทั้งหมดสิบสองกล่องนะครับก็เปิดรัวๆนะครับผมเนี่ยฮะ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับโอเคแต่ผมจะไม่เปิดให้หมดแล้วกันนะเพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับโอเคครับผมนะคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะน่าจะมีอะไรไม่ไม่น่าจะไม่มีอะไรเยอะแล้วนะครับก็คือกดปุ่ม H สามารถดูเมนูต่างๆได้นะครับเนี่ยก็คือเนี่ยกดได้หมดเลยนะครับกดส่งกลับด้วยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องคนดูนะส่งกลับมานี่มาโรงพยาบาลเลยนะเนี่ย เออก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าเราไปทำงานเลยดีกว่าครับผมน่าจะเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับโอเคแล้วก็เรียกรถไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลังรถ donate นะนี่เรามีรถอยู่ก็คือ เอ็น อาร์ จี นั่นเองที่ได้มาฟรีๆนะครับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้รถฟรีแล้วท่านผู้ชมนะก็แบบคือจะเชิงว่าแอดมินใจดีหรือเปล่านะครับผมว่าของราคามันถูกมากกว่าเนาะมันแค่ห้าสิบอ่า point เองนะครับอ่ะ จี พี เอส เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปที่อาชีพถูกกฎหมายแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวดูอาชีพมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรียกอาชีพมาทำให้ท่านผู้ชมดูสักหนึ่งงานแล้วกันนะโอ้อาชีพมีเยอะมากนะเอาแบบงานใหม่ๆก็น่าจะเป็นงานแบกโลงนะเนี่ยลองดูครับผมปุ๊บมันมีใครยิงกันแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห ยิงกันนะโอ้โหโคตรมัน
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยมันบั๊กอะมันบั๊กนั่นน่ะ เอฟ บี ไอ บั๊กอะ เอฟ บี ไอ บั๊กครับทำไมอะ
โอ้โห คนในเซิร์ฟแม่งโคตรเกรียนนะนะเออค่า เอฟ บี ไอ แล้วแบบพูดกวนด้วยคือในเซิร์ฟมีไมค์ด้วยนะโอเคเรามาถึงงานกันเลยแล้วกันนะในงานมันก็จะเป็น mark สีแดงๆนะครับนะท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจกันอยู่นะสำหรับการหางานนะก็เหมือนเหมือนกับเซิร์ฟอื่นนั่นแหละนะโอเคก็น่าจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าทางเข้าดีๆเราจะไม่เข้านะฮะนี่เราแบบเป็นคนชอบปีนป่ายนะ Assassin's Creed <laughs> นะฮะโอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับโอเค มาครับผมเดี๋ยวเรามาทำงานกันเลยดีกว่านะครับน่าจะเข้าไปด้านในโบสถ์นะมันเหมือนเป็นโบสถ์อะไรอย่างนะ ใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับ โอเคก็คือเรากดปุ่ม N ได้เลยเหรอ ลองดูนะเฮ้ย ง่ายอย่างนี้เลยเหรอโอเคนะแบกโลงว่ะท่านผู้ชม แหมจะได้ดนตรีนี้น่าจะโอเคเลยนะเออ โอเคนะครับ เราก็มาส่งนะครับ ซึ่งมันได้อะไรบ้างอ๋อ มันไม่ได้นะครับ มันบอกว่าคุณได้แบกหนึ่งทับห้านะ ก็แสดงว่าเราต้องทับไปได้ถึง ห้าศพนะครับ เขาเรียกว่าห้าศพหรือเปล่า เออ คือเอาง่ายๆคือแบกห้า ห้าครั้งนะ ห้ารอบอะ แบกโลงอะไรประมาณนี้นะ โอเค แล้วเราก็ไปเลยครับ โอเคนะครับ อันที่สองมาตรงนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ นี่มีเต้นด้วย โอเค <laughs> มีแอนิเมชันเต้นด้วยนะ โอเค เอาเรื่อง เอาเรื่อง ก็สำหรับใครที่ชอบระบบประมาณนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้แล้วนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับบนคอมก็มี ไอ พี นะครับ อ่า ใครอยากจะเล่นบนคอมนะครับ ก็ติดต่อแอดมินละกันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ่อ เขาจะให้กันยังไงเนาะ ลองเข้าไปติดตามในกลุ่มนะครับ คือในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็จะมีเป็นทางด้านกลุ่ม หรือว่าเป็นเพจของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ ใครที่เล่นเนี่ย ก็แนะนำให้ติดตามเอาไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ อ่า ยังไงอะ คือบางทีผมอาจจะไม่ได้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังไง ท่านผู้ชมก็ไปติดตามทางเพจของเซิร์ฟเวอร์เอาละกันนะครับ ขอให้ช่องพี่หนึ่งล้าน sub โอ้ ขอบคุณมากเลยครับผม ล้าน sub เลยเหรอ <laughs> น่าจะอีกนานนะคุณดูนะ ล้าน sub เนี่ย โอเคนะครับ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคเราได้เงินด้วยนะฮะ เพิ่มมากี่พันวะเนี่ย เมื่อกี้น่าจะได้หลายพันอยู่ ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย นะฮะ ก็ ห้าพัน ใช่ป่ะ เออ น่าจะ ห้าพัน นะครับ ห้าหกพัน ประมาณนั้นแหละนะ คนดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ อ่า Famailie City นะครับ วันนี้เราก็มารีวิวกันคร่าวๆประมาณนี้นะ ตอนนี้คนเล่นอยู่ก็ประมาณนี้นะ สิบกว่าคนนะครับ ใครอยากจะเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นดูได้นะครับ แล้วก็มีงานอีกเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นเซิร์ฟแนว ดี เอ็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จริงๆมันมีระบบอื่นอีกมากมายนะครับ ก็ผมอาจจะรีวิวไม่หมดนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองมาเล่นกันดูเองแล้วกันนะครับ โอเค เอาเป็นว่านะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ